สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการลุ่มภูสวัสดิ์ Channel รายการดีๆที่นำเสนอข่าวสารประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภูสำหรับสัปดาห์นี้ขอนำเสนอข่าวระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ค่ะ
วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายวิรเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมด้วยนางจิราพร ทินบุตร ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติงานแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อร่วมกำหนดแนวทางการดำเนินการและติดตามสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ตลอดจนวิเคราะห์สถานการณ์และแนวโน้มด้านแรงงาน ผ่านระบบซูม ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดหนองบัวลำภู ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพิจารณาสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนกรณีทุพพลภาพ จำนวน ห้า ราย โดยมีนายเวียงชัยแก้วพินิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดหนองบัวลำภู ชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นายวิรเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู มอบหมายให้นางสาวกนกอรพิชัยคำ ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวจุฑามณีเทียงปา ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน ออกหน่วยบริการตามโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน เพื่อนำการบริการของส่วนราชการต่างๆ ออกให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ ณ โรงเรียนบ้านนาเจริญ หมู่ที่ แปด ตำบลวังทอง อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายวิรเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดหนองบัวลำภู ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรายงานผลการปฏิบัติงานด้านความปลอดภัย สถิติการประสบอันตรายจากการทำงานของลูกจ้าง การดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และเพื่อพิจารณาการขับเคลื่อนโครงการ จปร่วมใจปลูกความดีขยายพื้นที่สีเขียว เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู นายเวียงชัยแก้วพินิจเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ศาลากลางจังหวัด ชั้น สอง วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวิรเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ครั้งที่ หกทับสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรายงานผลการดำเนินงาน ผลการเบิกจ่ายของหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู การขับเคลื่อนภารกิจ หรือข้อสั่งการตามนโยบายกระทรวงแรงงาน นโยบายจังหวัด และการบูรณาการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานภายนอกสังกัด ตลอดจนแผนงานและโครงการที่จะดำเนินการในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู นายเวียงชัยแก้วพินิจเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ศาลากลางจังหวัดชั้นสอง วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายวรเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อให้ความเห็นเกี่ยวกับการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดหนองบัวลำภู ในเรื่องสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจของจังหวัดหนองบัวลำภู โดยพิจารณาเสนอแนะอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของจังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู นายเวียงชัยแก้วพินิจ เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัด
และนี่คือข่าวสารประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภูที่นำมาฝากทุกท่านในสัปดาห์นี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะคะ ไม่ประมาทการอย่าตก แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ